สวัสดีค่ะทุกคน ขอต้อนรับสู่ช่อง Pink The Sim ค่ะ 皆さんこんにちは Pink The Sim へようこそ วันนี้เราจะมาเล่น challenge เริ่มต้นจากศูนย์สู่คาเฟ่ในฝันกันต่อนะคะ今日もゼロから始める夢のカフェチャレンジ続けていきます EP นี้เป็น EP ที่ 10 แล้วนะคะ ใน EP นี้ภารกิจของเราก็คือเราจะมาใช้ชีวิตของซิมในแบบที่วาดขายรอดกันนะคะ今回はエピソード10です。このエピソードではซิมの生活が描いて売って生き延びろのスタイルでいきます。เดี๋ยวเรามาจับเวลาเล่นเกม 15 นาทีไปพร้อมกันเลยนะคะそれではタイムをセットしてโอเค ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ อิคิมาโช เรามาเล่นเกมกันดีกว่า ตอนนี้น้องเขานอนอยู่นะคะ เดี๋ยววันนี้เป็นวันอังคารเนาะ ขายโยบิ เอโตเน เราให้น้องเขานอนแล้วเราก็ขอเพาะพันธุ์กบแป๊บหนึ่งนะ 15 นาที คือ 15 นาทีนี้คือ 1 วันซิมนะเนี่ย อยากรู้จังวันนี้จะได้อะไรบ้าง เราตั้งใจว่าหลังเลิกเรียนอ่ะ เราจะให้น้องอ่ะไปวาดรูปขาย แล้วก็ หาเงินให้ได้มากที่สุดจากการวาดรูปนะ ตอนนี้น้องมีเงิน 1,974 ซิมโมลิออนแล้วนะคะ ภาษาญี่ปุ่นอะไรนะ 9,000 ไม่ใช่ 1,000 9,174 ใช่ปะ ก็จะเป็น คิวเซนป่ะ คุเซน หรือใช้คิวหรือคัว ไม่ชัวร์ คิวเซน ฮิยาคุ คิว เดี๋ยวนะ คิวเซนฮิยาคุ นานาจูยง ซิมโมลิออน ประมาณนี้ป่ะ น่าจะใช่นะ มา 15 นาที อุ๊ย อีก1ชั่วโมง จะไปทำงานแล้ว ตื่น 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 โอกิลุ เฮ้อ หายาคุ หายาคุ ออกมาเร็ว ออกมาเร็ว อุ๊ย กลับมาเก็บผักขายได้แล้วว่ะ เอโตเนะ ยังเพาะกบไม่ได้นะ เดินไป เดินไป เดินไปทำงาน เดินไปทำงาน หายาคุ แล้วก็กลับมาให้นาน เก็บผักขายให้หมดเลยจ้ะ สื่อเบสเต เดี๋ยวเราเก็บผักขายกันต่อนะคะ เก็บผัก เก็บพืชเนาะสาว แล้วก็ทำความสะอาดตรงนี้ น้องเขาเริ่มหิวข้าวแล้วว่า เดี๋ยวให้น้องเขาเข้าห้องน้ำก่อน ข้าวเราไปหากินที่โรงเรียนก็แล้วกันปะ หายาคุ อีก1ชั่วโมงจะไปโรงเรียนแล้วนะคะ เขาบอกมาแล้ว เราได้เงินจากการทำงานมา 75 ซิมโมลิออนนะ นั่นน่ะจูโกะ ซิมโมลิออน โอเค แล้วน้องเขาเริ่มอยากได้ค่าสังคมใช่ไหม นั้นก็ให้น้องมาคุยกับต้นไม้ สังคมของน้องคือต้นไม้ค่ะ อุ๊ย ต้นไม้เลี้ยงไม่สวยอะ ขอจัดหน่อย <laughs> จัดอีกแล้วจ้ะ อ๋อ ต้องเปิดสูตรอะ เราว่านะ 15 นาทีของเราอะจะหมดไปกับการจัดต้นไม้ปะ <laughs> โอเค ไป พร้อมแล้ว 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 เรียบร้อยแล้ว เราไม่ทันได้ดูอ่ะ โกเมนาไซ 15 นาทีนี้คือไม่ตัดนะ จะบอกให้ เอาจริง แต่เดี๋ยวจะแปะคำศัพท์ขึ้นให้ก็แล้วกัน ว่า อุ๊ย ตอนนี้มีมังแล้ว 10,000 อิจิมัง ว้าว ดีใจ ตอนนี้มีเงิน 10,299 ซิมโมลิออนแล้วเลขสวยอ่ะ ไปโรงเรียน อิชนิอิคุ ไป เย้ อิจิมัง อิจิมังนี่เฮียคุ 99 ป่ะ คิวจูคิวเดสเนาะ น่ะ นับตัวเลขยังนับไม่ถูกเลยอ่ะ เอาจริง โห เย้ ขอคุยกับเพื่อนหน่อยนะคะ คุณเพื่อนไม่คุยกับเรา คุยกับเพื่อนคนนี้ก็ได้อะ
Kobe.
แนะนำตัวแบบเพื่อนสนิทปะ นางไม่ได้เข้าห้องน้ำเลยอะเธอ หรือว่าจะให้ไปคุยในโรงอาหารดี อารมณ์แบบว่า สั่งข้าวกินแล้วก็คุยไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ย อ๋อ นางเดินไปสั่งข้าวอะเธอ นางหิว นางไม่ฟังคำสั่งฉันเว้ย เฮ้ย อย่างงี้ก็ได้เหรอ ให้กินอะไรดีอะ ขอดูหน่อยซิมีเมนูอะไรบ้าง ชิโนรันจิ เอาอันนี้ก็แล้วกัน อุ๊ย เพื่อนทำการบ้านแล้วอะ ตัวทำการบ้านยังกับตัว ทำแล้วเนอะ เราให้น้องทำทุกเย็นก่อนหลังเลิกเรียนเนอะ มา เราเพาะพันธุ์กบดีกว่า เพาะพันธุ์กบเมื่อกี้เหมือนขึ้นว่าอะไรนะ อิโชนิคาเอ
Uh-huh.
อิโชนิเคคาเอรุ คาเอรุ มันเป็นเคโรตอนไหนก่อน คาเอรุ เออ ก็เคโรอะ คาเอรุ ไป เพาะพันธุ์กบด้วยกัน มากินข้าวกินข้าว เดินมาเดินมา นั่งเดินไปกินที่ไหน เออ นี่คุยกับเพื่อนถูกต้อง
Huh.
กินแล้วก็คุยกับเพื่อนค่ะ เข้าใจด้วยเอาอันนี้แบบโทโมดาจิพอ
Huh.
เออนางแลดูมีแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรนะ
Ah, Nopsa!
สมาธิ เอ
<laughs> Sula.
อ ไปให้นางแบบว่า
Demis.
กินข้าวแล้วก็คุยกับเพื่อนไป
Weibo.
เราว่านะเช้าเนี้ยน้องไม่ได้วาดรูปหรอก
Alop. Weibo. Ah, Shushi.
แค่เนี้ยก็หมดเวลาแล้วเนี่ย อุ๊ยเพื่อนมีความสุขโอเค
Oh, Weibo.
เราทำให้เพื่อนมีความสุขได้ ไปเรียนค่ะ รีบไปเรียนเลยจ้าสาว
Ah.
มาแล้ว เข้าเรียนเรียบร้อย เรียนวิชาอะไรอ่ะ ได้ทักษะงานเขียนด้วยอ่ะ ขอดูตารางเรียนหน่อยสิ
Ah.
ดูทุกครั้งอ่ะ แล้วก็ลืมทุกครั้งเหมือนกัน เอาจริง เข้าเรียนแล้ว
Conathoi Benefi, Chalet Jabin,
ขอดูตารางเรียนหน่อยนะ
Monty Maybu, Bajelja Kwang, Bosh, Shazzle, Borame Sakaba, Yalanim,
ตารางเรียนมาแล้ว เดี๋ยวนะ วันอังคารเรียนวิชาอะไรอ่ะ
Washanoi, Bosh,
ฉากไค
Binja, Agonal,
ฉากไคสังคมศึกษาเหรอ
Basamu Unaba, Frosh Quunk, Bajelja,
อ๋อ ฉากไคแล้วก็ตอนบ่ายเรียนเป็น
Noza, Mad, Yavoya.
บุงโกะ อ่านถูกปะก็ไม่รู้นะ
Conathoi Benefi,
แต่อันนี้เป็นตัวบุงอ่ะ
Chalet Jabin,
เราอ่านว่า
Monty Maybu,
บุงกักขุนะ บุงกักขุ
Finagrouse Bene,
ก็คือเป็นวิชาวรรณคดีนะคะ
Apadola, Wana Frub Grosh,
โอเค นั้นไปเลยเรียน
Neva One, Nibosa Pinner, Nibosa, Bonds,
นางง่วงนอนนะเธอเราให้นางฟุบที่นี่แป๊บหนึ่งนะ
Agonal, Yabamit, Nibosa, Boim,
แล้วก็
Yisha, Yisha, Shvina.
เดี๋ยวเราไปขึ้นไปวาดรูปตรงนี้ก่อน ไม่เอาฉาชิงแล้วกัน เอาเป็นให้วาดแบบนี้ไปก็แล้วกันนะ โอเค แล้วก็ดูทรงละไม่น่าจะได้อะไรนะ ยังเพาะพันธุ์กบไม่ได้ปะ รีบเดินไป รีบเดินไปวาดรูปปะ อุ้ยจะเข้าเรียนแล้วอะ อ๋อ อีก2ชั่วโมง นิจิกัง โอเค จะมีงานไอ้นี่อ่ะ นี่ไง มันเรียนวรรณคดีตรงไหนอะ อันนี้มันเป็นงานอาชีพไม่ใช่หรอ ขอแคนเซิลนะ ไม่ไป ไม่เข้า
Uh-huh.
ไม่ไปดูอาชีพ เสียเวลา
Yes.
ขอวาดรูปก่อน
Grenza. Mm.
ครั้งที่แล้วไปแล้วเหมือนไม่ได้อะไร
Phoebe. Gret.
ให้นางมาวาดรูป
Ha.
อุ๊ย
What barn new?
สวยอยู่นะ
No. Uh-huh.
คนอื่นเรียนเรียนไป ฉันไม่ไป
Nar. Buh.
อุ๊ย มีคนมาตามเราอะเธอ ปะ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 วาดอุ้ยเชียวาเซนางมีความสุข
Obi. Uh-huh. Rosh.
ดีใจด้วยค่ะที่คุณมีความสุขค่ะ เพราะนางเริ่มหิวข้าวแล้ว เดี๋ยวสิ อย่าไป มาขายก่อน อุ้ยขายได้223ซิมโมลิออน ว้าว ขออีกรูปนะ โมอิไก โอเนงายชิมัส โมอิไกนี่ เอาเป็นรูปเก่าไหม ลองรูปเก่ากันไหม มา ไม่รู้อ่ะ เห็นคันจิคำว่าเก่าอ่ะ <laughs> เขาเรียกว่าอะไรว่าภาพโบราณเหรอ หรือยังไงไม่รู้ <laughs> มีคันจิอะไรนะ ฝูรุ่ยป่ะ ที่แปลว่าเก่าอ่ะ เอออยู่ อุ๊ย อุ๊ย ขี้เลสวยอยู่นะ ได้262ซิมโมลิออน ขายค่ะ ขายไปเลยเก่งมาก จะหมดเวลาแล้ว เดี๋ยวเรานั่งทำการบ้านดีกว่า อุ๊ย การบ้านยังไม่ได้ นั้นก็ให้นางลงไปกินข้าวข้างล่างแล้วกัน คนอื่นเขาไปงานเทศกาลที่โรงยิมกันหมดอะ มีเธอโดดเรียน อีหนู นิสัยไม่ดี เอาจริง เออ เดินไปคุยกับแม่ค้า นี่หมดเวลาเรียนแล้ว เลิกเรียนแล้วนะเนี่ย เออ เดินมากินข้าว มีการบ้านไหม มีแล้ว ต้องหมดเวลาเรียนก่อนเหรอ น้องถึงจะทำการบ้านได้ เอ้ย น้องกินก่อน น้องกินก่อน โกเมน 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 น้องกินก่อนค่ะ น้องกินก่อนค่ะ โกเมนนะไซโย โกเมนเน่ เออ มา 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 กินเสร็จแล้ว อุ๊ย กดผิด กดผิด ขอโทษค่ะ กินเสร็จแล้วก็ทำการบ้านต่อมา ทำไมพอกดทำการบ้านปุ๊บนางไม่กินข้าวอ่ะ นั่นหนี อ่ะ อยากทำก็ทำ ทำไปเลย ทำเป็นโลด ทำให้เสร็จนะ แล้วเดี๋ยว อุ๊ย ยังเขียวอยู่เลยอ่ะ เฮ้ย มีคนมาคุยด้วยแล้ว ผู้ชายมาคุยกับหนู อ่ะ คุยกับเขาดีๆนะลูก เอาให้ค่าสังคมขึ้นนะสาว การบ้านเสร็จหรือเปล่าไม่รู้ คุยก่อนแล้ว อ๋อ คุยกับเพื่อนไป คุยกับเพื่อนไป อะไร การบ้านเสร็จแล้ว เราก็กินข้าวเสร็จแล้วด้วย งั้นเราออกเดินทางไปวาดรูปกันดีกว่า
Ulakshusha.
การบ้านเสร็จแล้ว โอเค โอเคเราไปแล้วนะ
Alora Faye! Rosha!
เราไปแล้วนะ วันนี้ไปเมืองไหนดีอะค่ะ เอ้ย เราไปวาดรูปตรงไอ้นี่กันไหม เรายังไม่เคยไปตรงหอสมุดของเมืองนี้เลยอะ เฮ้ย ไปตรงหอสมุดดีกว่า ใกล้หมดเวลาแล้วอ่ะ เฮ้ย เราขอตั้ง เดี๋ยวนะ stop ก่อน stop ปุ๊ <laughs> มา ให้นางตั้งขาตั้งวาดรูปตรงนี้ดู แล้วก็ ชาชิง ชาชิง เราต้องถ่ายรูปไหนวะ โทร มา ดูสิ ดูสิ ว่าจะได้เท่าไหร่ จึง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  ชิบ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  อุ๊ย เดี๋ยวนะ อุ๊ย ขอเอาตรงนี้นะ เฮ้ย วิวนี้ใช้ได้อะเธอ ขอดูผลประกอบการดิอุ๊ย
Go Jink.
แต่เราอยากได้วิวข้างหน้า เดี๋ยวต้องดูว่าจะหมุนมาได้ปะนะ ไม่ชัวร์เหมือนกัน ไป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 
Ha.
ไปดูสิ น้องเขาจะได้เท่าไหร่ อุ๊ย ตื่นเต้น
Ah.
ตื่นเต้น วาคุวาคุ ตอนนี้น้องมีเงิน 10,931 ซิโมริออนแล้วนะ
Noi. Noi.
เดี๋ยวเราเพาะกบต่อ
Kobe.
เอากบยังเพาะไม่ได้
Ah. Ha.
มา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  มาดูกัน มาดูกัน ว่าจะขายได้เท่าไหร่
Ooh.
วิ
Thor.
สวยอยู่นะ ว่าไปว่ามา เสร็จยัง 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 เย้อวัตตา
Ah, Kurochi.
เอาขายได้178ซิโมริออนเองเหรอ ได้เจ้าบุ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร
Unga.
ยังเพาะไม่ได้ ขายรูปก่อน มาขายรูป แล้วก็วาดใหม่ อีกรูปหนึ่ง อ๋อ มันสั่งได้เลยเหรอ เพิ่งรู้ เอ๊ะ ทำไมน้องไม่ทำอ่ะ น้องง่วงนอนอ่ะ ซิมง่วงนอนทีไรเป็นงี้ทุกทีเลยอ่ะ โห เรานี่ละเครียด เราอยากได้รูปตรงหน้าน้องอะ แต่แบบว่า มันไม่ได้อะ มันติดอะ งั้นเอาวิว เอานี้แล้วกันนะ เห็นนิดเดียว เราต้องขยับ เขาเรียกว่าอะไรนะ ขยับ ขาตั้งวาดรูป ปะ ลุย วันนี้วาดรูปไปกี่ครั้งอะ 4 เนาะ อันนี้ครั้งที่4ใช่ปะ ยงไก ครั้งที่4แล้วเธอ 4ภาพแล้ว 4ภาพแล้ว
Gross.
ถ้าจะบอกว่า4ภาพ หรือต้องพูดว่า4อันเนาะ ยศสึเหรอ อุ้ย ได้แล้ว เสร็จแล้ว ขายได้ 228 ซิมโมริออน ขายเลยจ้ะ วาดรูปต่อไป วาดรูปต่อไป อย่าหยุดยั้ง วาดต่อไป เอ้ย เดี๋ยวนะ เราว่าเราจะย้ายสถานที่ไม่ใช่เหรอ แล้วพี่ท่านมาตรงหน้าหนูเลยอ่ะ ขอเอาตรงนี้นะ เราว่าเราจะกระเถิบนี่ว่ะ <laughs> กระเถิบมา เอาวาดไปอย่าหยุดยั้ง วาดไป วาดไป วาดไปอย่าหยุดยั้ง แล้วเดี๋ยวเราจะเก็บขาตั้งวาดรูป ไม่ใช่เก็บสิ ใช้คำว่าย้าย ย้ายขาตั้งวาดรูป เราอยากได้มุมตรงข้างหน้าน้องอ่ะ ไม่รู้จะได้หรือเปล่า เฮ้ย เสร็จแล้ว เย้ หู เธอ ขายได้ 1,123 ซิโมลิออน เฮ้ย สุดยอด สุดยอดเลยอ่ะ ขายได้ 1,123 ซิโมลิออนอ่ะ ขาย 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 ขายไป ขายไป
Papa! Hagaboo.
ขายจูบู
Ah, yeah.
เขาบอกว่าอะไรอ่ะ ขายไหม ขายสิ ไม่ขายได้ไง อ๋อ เราต้องเอาใส่กระเป๋าอะเธอ อ่ะ ใส่กระเป๋าก่อน แล้วก็ให้น้องมายืนตรงนี้ โอ้ยหมดเวลาแล้ว ขออีกรูปได้ปะ ขออีกรูป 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 ขออีกรูปแป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยวนะ เราอยากได้มุมนี้อะ <laughs> เอาออกมา น้องจะเอาออกมาแบบไหนอะ เออ ลืม โกเมน โกเมน อ๋อ อ่ะ ลองดูนะ ลองดู เฮ้ย จริงๆหมดเวลาแล้วอะ เราก็แบบนะ เฮ้ย อยู่ข้างหลังนางเฟย เฮ้ย สวยอยู่นะ ขอรูปนี้ได้ปะ มา อีกรูปเดียวพอละ กลับบ้านนอน อุ้ย แต่เมื่อกี้คือแบบ ขายได้ตั้ง 1,123 ซิโมลิออนเนี่ย
Yeah.
เดี๋ยวเราขอพันกบก่อน ไปดูกันว่ารูปนี้จะขายได้เท่าไหร่ ตอนนี้น้องมีเงิน 12,000 แล้วนะคะ 12,360 ซิโมลิออน เย้
Samzo.
แสดงว่าวีคเนี้ย สัปดาห์ที่2ของซิมอ่ะก็จะได้
Samzo.
20,000 ซิโมลิออนแล้วเธอ อุ๊ย เราจะได้คาเฟ่แล้วเหรอ อุ๊ย รูปนี้ขายได้ตั้ง 1,600 แน่ เฮ้ย รวยไม่รู้ตัวเลยเนี่ย ขาย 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 ไป กลับบ้าน แย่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  ไป กลับบ้าน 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 เก็บของ เก็บของ กลับบ้านกันดีกว่า ไป กลับบ้าน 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 กลับบ้านจ้า โอเค ก็หมดเวลาเรียบร้อยแล้วตามสัญญาเนอะ เราจะวาดรูปแค่นี้นะคะ เฮ้ย ถือว่าแบบ ได้เยอะมากเลยนะตัว ขอสต็อปปลูกก่อน ตอนนี้ค่าพลังน้องคือ ให้นางดูแลตัวเองนะ นางอยากทำอะไรก็ปล่อยนางไปเลยแล้วกันนะ ให้นางดูแลตัวเองไป จะอยากรู้เหมือนกันว่านางจะดูแลตัวเองได้ประมาณไหนนะ นางจะทำอะไรอะ ไปหาข้าวกิน อุ๊ย หยิบในตู้เย็นกิน น่ารักมากหนู รู้จักประหยัด โอเค ตอนนี้ก็หมดเวลาสนุกแล้วสิお楽しみの時間はここまでวันนี้ก็ขอขอบคุณมากนะคะที่มาใช้เวลาร่วมกันในวันนี้นะคะ今日も一緒に遊んでくれてありがとうございましたแล้วก็ก่อนจบคลิปนี้นะคะ ขอปิดท้ายด้วยคำศัพท์ประจำ EP นี้นะคะ เดี๋ยวท้ายคลิปจะมีคำอ่านแล้วก็ความหมาย อย่าลืมติดตามกันนะคะこのคลิปの最後に今回のキーワードを紹介します。オープンクスクリプトから選んだ単語です。แป๊บหนึ่งนะ ไปนอนดีกว่า
Uh-huh. Yikla.
เดี๋ยวเราเอาน้องเข้านอนก่อนนะ ตี 3แล้วนางไม่ยอมนอนอีกอะ
Ah.
ถ้าชอบคอนเทนต์แบบนี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามช่อง Pink The Sim ด้วยนะคะこのコンテンツが好きからチャンネル登録もライクもシェアをお願いしますแล้วพบกันใหม่ใน EP หน้าค่ะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะではまた次のエピソードで会いましょう。今日はこれで終わりです。バイバイ。
โอเค ตอนนี้ก็ถึงช่วงคำศัพท์น่ารู้กับซากุระจังแล้วนะคะ คำศัพท์คำแรกขอเสนอคำว่า ชีวิตของซิม ภาษาญี่ปุ่นพูดว่าชิมโนเซกัสึชิมโนเซกัสึเดี๋ยวเราลองฟังเสียงต้นฉบับกันนะคะ ฟังแล้วพูดตามนะคะเพื่อนๆ
シムの生活。シムの生活。
ต่อมาคำที่สองนะคะ จะเป็นคำว่าวาดภาพ ภาษาญี่ปุ่นจะพูดว่าไคเตะไคเตะเดี๋ยวเรามาฟังเสียงต้นฉบับแล้วพูดตามกันนะคะเพื่อนๆ
書いて、書いて。
สำหรับคนที่เรียนภาษาญี่ปุ่นเหมือนกันนะคะ อาจจะเกิดความสงสัยว่าทำไมเราถึงใช้คันจิตัวนี้ เราถึงไม่ใช้คันจิตัวนี้ที่เราเคยเรียนกันในหนังสือ คันจิ2ตัวนี้มีความหมายเหมือนกันค่ะ แปลว่าวาดหรือว่าเขียน คันจิตัวที่เราใช้ในคลิปนี้นะคะ จะออกเสียงได้2แบบก็คือ เองะคุ กับ คะคุ คันจิตัวนี้สื่อถึงการวาดภาพ สร้างภาพในใจหรือว่าจินตนาการ จะใช้กับการวาดภาพ มีลักษณะเป็นศิลปะ เช่นวาดรูป การ์ตูน ทิวทัศน์ หรือใช้ในเชิงจินตนาการความฝัน อนาคต ได้ด้วยเช่นกันค่ะ คันจิตัวนี้มีนิยาสึ แสดงถึงการออกถึงจินตนาการหรือการวาดภาพมากกว่าการเขียนตัวอักษรแบบธรรมดาค่ะ ส่วนคันจิที่เราเคยเห็นในหนังสือนะคะ ตัวนี้ออกเสียงว่าคัคุเหมือนกัน แปลว่าเขียน จะใช้กับการเขียนตัวอักษร การเขียนบันทึก เขียนจดหมาย หรือว่าเรียงความเป็นต้นค่ะ นิยาสึนะคะ จะแสดงถึงการถ่ายทอดข้อมูลด้วยตัวหนังสือ อย่างที่กล่าวไปเบื้องต้นก็คือการเขียนชื่อ เขียนบทความ เขียนภาษาญี่ปุ่นค่ะ จะเป็นคำทั่วไปที่ใช้บ่อยในชีวิตประจำวันค่ะ เราจะเห็นคันจิตัวนี้บ่อยกว่าคันจิตัวที่เราใช้ในคลิปนะคะ ต่อคำที่3นะคะ ก็คือคำว่าขาย ภาษาญี่ปุ่นพูดว่า อุเต อุเต เดี๋ยวเราไปฟังเสียงต้นฉบับแล้วพูดตามกันนะคะเพื่อนๆ
売って、売って。
มาถึงคำสุดท้ายของเราใน EP นี้แล้วนะคะ นั่นก็คือคำว่าเอาตัวรอดให้ได้ ภาษาญี่ปุ่นพูดว่า อิคิโนบิโร อิคิโนบิโร เดี๋ยวเราไปฟังเสียงต้นฉบับกันนะคะ แล้วพูดตามกันนะคะเพื่อนๆ
生き延びろ、生き延びろ。
ก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับคำศัพท์ประจำ EP ที่ 10 ของเรานะคะ หากชอบคอนเทนต์นะคะ ก็กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามคอนเทนต์ช่อง Pink The Sim กันได้นะคะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะ ได้ว่ามาตา บ๊ายบาย